Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ฝนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องบินไป Work and Travel ที่ Boston นะคะ flight ของเราคือรอบ ห้าทุ่ม การเดินทางของเรานะคะค่อนข้างง่ายเลย ก็แค่ไปตามป้ายหรือว่าไปตามบอร์ดที่เรามีในมือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกเงินกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เงินดอลลาร์มาแล้ว แล้วก็ไปซื้อซิมนะคะ พากย์เร็วมาก เมืองที่เราจะเดินทางไป Work and Travel นะคะ ก็คือเมืองกลอสเตอร์ จะอยู่ที่รัฐ เอ็ม เอ นะคะ จะอยู่เหนือบอสตันขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ติดแอตแลนติกเลย วันที่เราไปนะคะ เราไปก่อนวันทำงาน สอง วัน เราก็เลยจะไปพัก แล้วก็ไปเดินเล่นแถวบอสตันในเมืองก่อน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองกลอสเตอร์กัน บ๊ายบาย มามิ กับปาปิ นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของเราเลยที่แบบไปต่างประเทศคนเดียว แล้วก็แบบไปไกลมากถึงอเมริกาเลย อันนี้เป็นครั้งแรกในการ Work and Travel นะคะ ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่ก็รู้สึกชิลๆ ไม่ได้ดูแบบยากหรือว่าแบบกลัวอะไรขนาดนั้น เพราะด้วยว่าแบบเราก็ศึกษาเส้นทางหรือว่าศึกษาแผนของเรามาเรียบร้อยแล้วว่าในวันสองวันนี้จนถึงที่พักนะคะ เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ตามเกตอะไรเงี้ย คือเดินทางง่ายมาก จะบอกว่าตามป้ายจริงๆ แล้วก็ณตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องกัน รอไม่นานเพราะว่าเรากะเวลามาถูกเป๊ะ ใดๆคือ Air Hostess สวยมากของ Korea Air คือแบบแต่ละคนนึกว่าหลุดจากซีรีส์ อันนี้ตอนจองตั๋วนะคะ เราก็จองติดหน้าต่างด้วย วิวสวยมาก อันนี้ประเทศไทย แล้วก็ในที่สุดข้าวมื้อแรกก็มาถึงตอนขึ้นเครื่องไปแป๊บเดียวเอง แล้วก็เราอันนี้เราก็จองไว้ตั้งแต่แบบอยู่ตั้งแต่จองตั๋วเลยใช่ แต่อันนี้จองมั่วคือกินไม่ได้ กินไม่ได้ เดินทางแค่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เช้าแล้วเรามา landing ถึง Korea ก็คือตอนช่วงประมาณ หกโมง ใช่ ประมาณ หกโมงครึ่งประมาณนี้ แล้วก็ออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับป้ายต่อไปเลยว่าเราจะต้องไปทางไหน แล้วก็เดินตามพี่ๆเขาไปนั่นแหละ ตามนั้นเลย แล้วก็ดูไม่ได้มายากอะไรเลยนะคะ ก็คือเขาไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นเพื่อที่จะต่อเครื่องไป อ่า ที่บอสตันอีกทีหนึ่งนะ เราจะขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนช่วงประมาณ เก้าโมง เกือบ สิบโมง ดังนั้นมีเวลาต่อเครื่องประมาณ สองชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ ซึ่งเราคิดว่ามันเพียงพอต่อการต่อเครื่องแล้วนะ เพราะว่าเกตกับทางออกอ่ะมันไม่ได้ไกลกันมากเลย ซึ่งมันเดินทางง่ายมาก ถึงแล้วก็มาดูบอร์ดต่อว่าบอร์ดของเราต้องไป gate ไหนนะคะ ซึ่งของเราก็คือไปตามนี้เลย พอเรารู้แล้วว่าเราต้องไป gate ไหนเราก็แค่เดินตามไปทางนั้นที่แบบว่ามันมีป้ายอะไรเงี้ย ซึ่งสนามบินของอินชอนนะคะ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนั้น ซึ่งมันแบ่งออกเป็นโซนเป็นโซน ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเดินทางง่ายมาก gate ของเราคือ สองสี่แปด นะคะ ซึ่งเราก็แค่เดินตามป้ายว่าแบบเออ สองสี่แปด อยู่ตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวก็เจอเอง อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเครื่องครั้งแรกในชีวิตด้วย ไม่เคยแบบว่านั่งเครื่องบินแล้วต้องต่อเครื่องอะไรเงี้ย ซึ่งแบบแอบตื่นเต้นนิดนึง ก็แบบเดินชมนกชมไม้ว่าแบบมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก เพราะว่าเราไปกินบนเครื่องอีกที่ ถึงแล้ว gate เรา เราไปนะคะ ช่วงเดือนเมษาก็คือจะเป็นช่วงสปริงของอเมริกา ซึ่งอากาศช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่หนาวมาก แล้วยิ่งเมืองที่เราไปมันติดทะเล ก็เลยแบบว่าเตรียมตัวไว้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่มาถึงเกาหลีก็คือฝนตกหนักมาก ตั้งแต่จอดเครื่องยันขึ้นเครื่องอีกรอบนึง พอขึ้นเครื่องมานะคะ ก็จะยิงยาวอีก สิบแปด ชั่วโมงนะ ก็จะมี slipper มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนให้ แต่ว่าแนะนำให้เตรียมแบบหมอนอิงคอมาเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันมาให้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เลยอะ บนเครื่องนะคะ ก็คือจะมีแบบสิ่งบันเทิงมาให้แบบดู ก็คือมีพวกเพลง มีหนังอะไรเงี้ย คั่นเวลาแป๊บเดียวก็แบบว่าถึงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้นานเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะด้วยเรานอนทั้งตลอดเลยมั้ง แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งนอน มาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ ขึ้นเครื่องได้ไม่นาน กินอีกแล้ว แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบฉันประทับใจที่สุดแล้ว เพราะว่าอันนี้ฉันก็เลือกเองเป็นแบบซีฟู้ดตั้งแต่จองเครื่อง ก็คือมันอร่อยมาก อ่ะ เปิดก่อน จริงๆ มื้อนี้ไม่ได้คาดหวังเพราะว่ามื้อแรกคือแบบฉันกินไม่ได้ แต่ว่ามื้อนี้คือแบบดีมาก มันคือแซลมอนชิ้นโตมาก แล้วก็แบบเอาพาสต้าอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แต่มื้อนี้คือจุกมากกินหมดเลย แล้วก็วิวนะคะ ตอนอันนี้น่าจะช่วงแบบเช้าๆอยู่ก็เลยแบบว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมาก ตอนนี้คือจำไม่ได้แล้วว่ากี่โมง แต่ว่ามาโผล่อีกทีหนึ่งคือที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ข้อดีของการจองเครื่องนะคะ แล้วก็จองที่นั่งเองตั้งแต่แรกก็คือมันได้วิวดีมาก ติดหน้าต่างนะ แล้วก็แบบสวยมาก คือเราเป็นคนที่แบบติดหน้าต่างมาก อ่ะ มื้อต่อไปมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เอ่อ ใกล้ลงเครื่องแล้วนะคะ ก็คือเป็นปลาอันนี้ก็แซ่บมากเหมือนกัน แล้วก็แวะมาที่วิวอีกครั้ง สวยมาก อันนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแบบคือแบบ perfect view มาก ดีใจที่ได้จอง ที่นั่งเองนะคะ อันนี้เป็นการพากย์ครั้งแรกขอโทษด้วยนะทุกคน ถ้าแบบว่ามันแปลกๆ <laughs> แล้วก็อันนี้คือวิวถึงเมกาแล้ว ถึงเร็วมาก ไม่รู้ตื่น อ่ะถึงเมกาแล้วหน้ามันเยิ้มเวอร์ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านตมกันก่อนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ยากอะไรมากก็คือตอบตามที่เขาให้ตอบนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะแบบเดียว แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่พักกัน แต่ว่าขอแวะมาอาบน้ำแปรงฟันก่อน ผมไม่ได้อาบน้ำแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอแปรงฟันก่อนเลยอย่างแรก เรามีแผนนะคะ วันนี้ว่าเราจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวบอกนะว่า แกมันมีน้ำให้เติมฟรีด้วย อ่ะ ออกมาแล้ว แกอากาศคือเย็นมาก ประมาณ แปด องศาประมาณนั้นตอนนั้นนะ แล้วคือแบบอากาศเย็นกำลังดี กำลังแบบว่า เออ รู้แล้วว่าถึงเมกาอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งรถบัสนะคะ ต่อเข้าเมืองกัน ก็คืออันนี้เราจะนั่งเป็น Silver Line นะ มันก็คือจะไปลงที่ South Station ซึ่งมันจะห่างจาก เอ่อ ที่พักเราไม่ได้ไกลมากก็เลยนั่งฟรีไปลงเลย ใช่แล้วแป๊บเดียวรถก็มา คันใหญ่มาก รถที่อเมริกาคือคันใหญ่มาก แกใหญ่กว่าประเทศไทยแบบเยอะมาก เอารถเมล์สองคันมาต่อกัน แล้วก็ฉันขึ้นไปด้วยการแบกกระเป๋าคนเดียวแบบ แบกคนเดียวขึ้นไป ยี่สิบสาม กิโล แล้วก็กำลังตื่นเต้นกับแบบว่าสถานที่กับวิวกับรถที่แปลกตา แล้วก็ทั้งคันมีฉันคนเดียว งงมาก แล้วรถขับไวมาก แล้วอีกแป๊บนึงก็คือถึง Silver Line แล้ว South Station นะคะ แล้วเราก็จะเดินทางหาทางขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปโผล่ที่ถนนให้ได้ก่อนจังหวะนี้ งงมากมั่วมาก แต่สุดท้ายก็ขึ้นมาแล้วจ้า Boston say hi South Station นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่พักที่ห่างจาก South Station ประมาณ แปดร้อย เมตร บายบาย เจอกันค่ะ